ว่าอยู่ในสายเลื่อนเลยนะเพราะว่า,วาเหมือนเติบโตขึ้นมากับหนังฮ่องกงเพราะหนังฮ่องกงจะมีความบันเทิงในแบบของมันในแบบทีบบ่เด็กผู้ชายเรยชอบครับทั้งแบบบู๊แอคชั่นก็มีแบบเหมือนคอมเมดี้ตลกๆอะไรอย่างนี้ยครับแล้วก็เหมือนหลายๆคนที่เป็นแบบดาราฮ่องกงก็จะเป็นไอดอลเราในวัยเด็กเราจะเป็นยูเทิร์นหัว,วเลี้ยงเฉาเว่ยผู้หญิงฆ่าขยะแตกแล้วก็ทั้งสายบู๊อย่างแบบพงจิ้นเป่าอะไรอย่างนี้ยครับมันก็เลยสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนหล่อเลี้ยงเราขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้้เเรรราามนนนสนใจื่องภพยยต์ดว ส่วนทุกวันนี้ก็เลยประกอบอาชีพเกีเย่ยวกับภาพยนตร์ในฐานะทัางเป็นผู้เรื่องหน้าเบื้องหลังอะไรเือเสน่ห์หลังน้องคงที่แบบคนทั่วโลกชื่นชอบคือผมว่าในตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับเขาจะเป็นเหมือนผู้นําทางด้านกนารแบบทำอะไรอย่างฉากแอคชั่นเงี้ยครับเขาจะมีแอคชั่นเป็นสไตล์ที่เป็นชอบข้อแล้วแบบเท่มากในแบบในแบบฉบับที่เป็นแบบของเขาเท่านั้นเลยครับเป็นเหมือนกับอย่างจอห์นวูหรือว่าอย่าง โอ้หลายอย่างนะครับมันก็เลยพอเราดูแล้วรู้สึกว่าเออมันเท่แนลน้วเป็นสไตล์แบบเราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่เป็นฮ่องกงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบแอคชั่นในยุคต,ต่อมาด,ด้วยจนผมคิดว่าจนปัจจุบันนียครับหลายเรื่องก็ยังมีแรงบันดาลใจจากการแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงออกแบบนคน,คร,น,นรุ่นใหม่ขึ้นมาทีกับการผูกความผูกพันกับฮ่องกงก็หอแบบจะกลายเป็นอย่างแบบวงการเวทจะกลายเป็นเป็นเหมือนแบบเลเจนด์เป็นแบบ ไอคอนิกให้เราเป็นแบบอินสปิเรชันให้เรามากกว่าเพราะว่าแบบต้องย้อนกลับไปดูหนักเขาจะไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์แบบแบบพ่เตออะไรเงี้ยแต่ว่ามมายุ่นะพ่เตอรเขาด้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างผูกพันจากการที่แบบเราได้เสพสิ่งเหล่านั้นนะคะเราค่อยๆสะสมมาแลยทำให้เราแบบอยากรู้จักฮ่องกงมากขึ้นแล้วก็ผลงานของแบบ ภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีแค่อย่างแบบคนคนเล็กบมัดเทวดาใช่ไหมกับครูฮันเซอร์อย่างนั้นอะที่แบบ้อายุไม่งไม่น้อยต้องไม่น้อยแต่ว่าดูหลายรอบมากเลยสนุกมีใครยังไม่เคยดูไม่มีเขาแบบว่าไม่เคยดูซีละครับกับหนังท่องกรงความสุขการได้ดูมันซึมซับในตัวเราผมว่าผมว่ามันมีเสน่ห์ของตัวมันเองครับผมแล้วก็มันมีหลากหลายเรื่องมากจริงแบบว่า ถ้าใครแบบลงลึกหรืออะไรเราสามารถไปเสพจากบ้านเขาได้เลย,เ,ยเรารู้สึกว่าแต่ละที่มันก็เป็นสเสน่ห์มันก็เป็นศิลปกรรมหนังแล้วก็มีความแบบวัฒนธรรมประเพณีของทางเขาอะไรยอย่างที่พี่เตอ๋อบอกว่ามันเหมือนเป็นต้นกําเนิดแห่งการบูธหรือว่ามันมีเอกลักษณ์ในการศิลปะการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามุมกล้องการถ่ายทําแบบเจ้าพ่อใช่ไหมพี่เตอ๋อเออวันเท่นนะผมว่าวันเทนแล้วก็แบบมันมีความแบบกังโก่างเงี้ยผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับ ได้ความหลากหลายเนาะเพราะว่าหนังที่เลือกมาก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำกันทุกเรื่องอะคะ่ะในหมายถึงว่าในทาของอ่ะก็จะมีแบบมีดรามา่ามีแอคชั่นมีมีหลายอย่างที่เรามาดูแล้วมันจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้ตัวเราเองด้วยคืนนยอในแง่การดูหนังก็การได้ดูหนังหลากหลายมันมือเป็นการ เติมประสบการณ์ชีวิตนะแล้วก็หลายเรื่องถ้าสมมติว่าคนที่ชอบสายแบบแมสเนสเนี่ยมันก็จะมีหนังที่แบบเหมือนทำรายได้ถล่มทลายเลยแบบเยอะมากๆซึ่งคนน่าจะชื่นชอบหรือว่าหนังที่เป็นหนังแนวชีวิตหน่อยหรือว่าหนังที่เป็นดราม่าหน่อยก็มีหมดก็เลยรู้สึกว่ามาที่เดียวก็เลยคุ้มเลยใช่ต้องมาดูฮะไม่แปลเลยบอกว่าจะมีถึงวันไหนยังไงมีตั้งแต่วันที่นั่นสิปราร์ในครั้งนี้มีกี่วนันไม่เป็นแฟนมามีถึงวันที่25ใช่ไหมยี วิสพาสิงหาครับก็ตั้งแต่วันนี้จะนศุกิสิงหาครับก็ลองเช็ครอบเช็คอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเออสะดวกก็แวะมาดูได้ัปเดตของงมอย่เตอร์นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตการแบบเจอรอกเจอไปัการบ้ครับ้ทุ่เทหนักหน่นแค่หนก็ทุ่มเทหนักอยู่ครับก็ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กิน กินดีอยู่ดีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วก็แต่ว่าช่วงเวลาดีๆมันก็ผ่านไปแล้วฮะปกติที่กินไม่ดีปกติก็ก็ไม่ได้ที่เน้นการกินดีมากอันนี้คือเป็นร่างทองที่สุดในชีวิตเลยมนม่เคยนอรับทองรอดไปหมดแล้วครับ <laughs> ไม่ไมด้เลือใช้เวลานานไหมคะพี่เต๋อสี่ห้าเดือนอยู่ครับประมาณสี่ห้าเดือนเส้นเลือดมันประมานี่คือต้องถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับเส้นเลือดมันสะโพกว่าอยากอาหารเพราะว่าเราเราเรา เราขาดมันเยอะเป็นเรื่องอาหารเราก็เลยทำให้ผูกขึ้นมาตอนนั้นรถเป็นเท่าไหร่ครับนี่หนักน้ำหนักไม่ได้ลดไปเยอะครับน้ำหนักลดไปประมาณสองกิโลได้ครับหนึ่งถึงสองกิโลแต่ว่าก็เพิ่มกล้างเงมเนื้อเพิ่มอะไรขึ้นมาในกาอรออกกำลังก็เป็นอีกหคนที่ผมแหฮะร่างของอเราก็ไม่แพ้พี่เต๋อเหมือนกันนะโอ้พี่เต๋อเล่นเบสปิดปะไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม ผมแพ้ครับแพ้พี่เตอ๋อช่วงนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวว่าจะกลับมาเล่นแล้วครับผมใช่แต่ละเดี๋ยตอนนั้นเราปัน้นที่ติดแขกตอนนั้นกับพี่เตอ๋อได้คือโอ้ยอย่างอย่างที่บอกว่ามันต้องคุมอาหารมันต้องคุมอาหารจริงฮะแล้วก็จะลดเร็วมากแล้วก็ต้องควบผู้การออกล้างกายแล้วก็พักผ่อนเครื่อโปรเจกต์อะไร ใครอย่างพี่เต๋อเขาเพื่อด็อกเตอร์ไฟแบบเพื่อตลาดเดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ข้ามฟ้าก็เริ่มจะเปิดกล้องแล้วครับใช่แล้วก็แฟชั่นต่างๆที่อยากจะทำก็เลยอาจจะแบบดังจริงใช่เราต้องแบบว่าเอาร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาให้ได้อะดังเป้ายังไงคะพีก็เลยกินเยอะไปเลยอ้วนไปเลยดีกว่าฮะคุณเล่นอันนี้คุณเล่นอ้วนไปด้วยไม่เอาอ้วนไม่เอาอ้วนพี่เอาผอมมีซิกแพคมีแบบกล้ามเนื้อชัดอะไรอย่างเงี้ยลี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  ออกแบบคำไรเราเราออกแบบอัปเดตผลงานไปม่ายร่างถ่ายตามไปร่างทองที่ออกแบบร่างยังไงบ้างเอ่อช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆยังไม่ยังไม่ได้เปิดกล้องเรื่องใหม่ก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกค่อนข้างเยอะค่ะแสดงว่ามีโปรเจกต์ที่มีค่ะพูดไม่ได้เลยค่ะเซ็นครับเคยผมดอ๋อมันความรักเรียกว่าคนแทคแล้วต้องรอดู แต่ต้องรบกวนให้รอติดตามโอเคขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ